สวัสดีค่ะ มาเจอกับแนนอีกแล้ว วันนี้จะพาไปอัปเดต ต้นหน่อไม้ฝรั่งเอ้ยไม่ใช่ ต้นหน่อไม้ เราไปดูกันก่อนเขาจะโตขึ้นสูงเนาะแนนจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ แล้วที่เหลือแนนก็จะมาตัด จะตัดทิ้งอะค่ะ แล้วก็เอาไป ตอนนี้มันเป็นหน่ออยู่เนาะก็เอามาเป็นแม่พันธุ์แล้วเราก็ รอกินลูกมันต่อไปนะ ละเดี๋ยวแนนพาไปค่ะ ก่อนมันจะโตขึ้นเป็น แม่พันธุ์เนาะ แนนไปเอาอีกข้างหนึ่ง ได้มาเยอะเลย 7-8 หน่อ ไม่ได้ถ่ายคลิป อีกสัก 2-3 วันเดี๋ยวแนนค่อยไปดูอีกที ตอนนี้แนนเก็บหมดแล้วเนาะมันอาจจะไม่ขึ้น ต้องรอ 2-3 วันถึงจะขึ้น นี่ค่ะโตแล้ว แล้วแนนก็จะเก็บเป็นแม่พันธุ์เนาะ และไอที่ ไอเนี่ยไอเป็นไอเนี่ย แนนก็จะเลื่อย เอาเลื่อยมาเลื่อยทิ้งนะคะ นี่ เราจะเก็บเป็นแม่พันธุ์นะคะ นี่นะคะ โอ้โอ้โอ้ อย่าขยับอย่าขยับจะขยับไปไหนละจ๊ะ นี่ นะคะ เดี๋ยวเรา วันนี้แนนยังไม่ตัดค่ะ วันนี้แนนเหนื่อยเข้าสวน นี่ก็ข้างโรงงานหมดเลยนะคะปลูกได้หมดเนี่ย ที่เห็นขาวๆมันจะเป็น ขาวๆตรงนี้จะเป็นถนนเนาะ ที่เป็นป่าเขียวนี่ก็คือที่ของเรานะคะ ปลูกได้นะคะ เดี๋ยวแนนไปดู ผู้ผิดพาไปดูอีกข้างหนึ่งเนาะ ว่า มันจะมีหน่อให้เราเก็บไหม เนาะ วิวสวยค่ะอันนั้นคือ <coughs> บึงนะคะบึง สวยมากค่ะเย็น ตอนบ่ายมาก็ร้อนร้อนมาก แดดเข้ามานะคะ ตอนนี้แดดมันยังไม่มาข้างนี้ เนาะ เดี๋ยวแนนพาไปดูอีกข้างหนึ่งเนาะว่ามันจะมีหน่อให้เราเก็บไหม หน่อไอตัวนี้ก็คือเรา จะเก็บไว้นะคะเป็นแม่พันธุ์เนาะที่เหลือแนนก็จะเอาเลื่อยมาตัด ทิ้งนะคะ กล้องก็เอียงไปเอียงมา อย่าตาลายเด้อค่ะ แนนก็ขอขอบคุณ FC ใหม่ทุกๆท่านนะคะ ที่กดติดตามให้แนนเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้แนนนะคะ ว่าความหวังใกล้จะถึงแล้วค่ะ 1,000 คน ดีใจมาก แล้วจ้า มาถึง กอไผ่แล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามันจะมีหน่อให้แนนเก็บไหม เดี๋ยวเข้าไปเลยค่ะ ขาไม้กันสั่นก็ยังโอเคอยู่นะคะ ใช้ได้นิดๆ ไปเข้าไป กันเลยอย่าเสียเวลา ว่ามันจะได้ไหม ถ้ามีแนนก็คงไม่เก็บรอบนี้ เพราะว่ากินไม่ทัน มันเยอะมาก เข้าไปดูกัน ตรงนี้มีไหม ก่อนนี้รู้ว่าไม่ โอ้ย ตกลงไปในคลองแล้ว พามาดูเฉยๆนะคะ วันนี้ถ้ามีก็ไม่เก็บนะคะ กินไม่ทันแล้วค่ะ ว้าว ไม่มีจริงๆด้วย <coughs> ก่อนนี้วันก่อนก็ไม่ได้เนาะก่อนนี้ อุ้ย แต่แขนงมันสวยมาก โอ้ย แดด สะท้อน นี่ อวบเบ้อเร่อเท่ออย่างนี้เลย ไปเราไปกออื่นต่อ ริมคลอง อย่าตกคลองเด้อค่ะ กอนี้รู้สึกว่าจะไม่ออก หลายรอบแล้ว เดิน อย่าตกคลองนะคะ ลัดเลาะ ส่องซิส่องซิว่ามีหรือเปล่า ไม่มีนะคะ แนนเพิ่งมาเก็บเนาะได้แค่2 วันเอง ก่อนนี้ล่ะคะ มีหรือเปล่า ก่อนนี้ก็ไม่มีไปดูกออื่นกันต่อ เข้ามาทางนี้ มาส่องกอนี้อโย ว้าวแนนจะยื่นกล้องเข้าไปนะคะ นี่ กอนี้ ไม่มี ไปดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ไปเข้าไปกันเลย ดูฝั่งนี้กันว่ามีหรือเปล่า ลอดเข้าไป ดูกอนี้ก่อนกอนี้ทางเข้าพอดี กอนี้ก็ไม่มี แนนเพิ่งมาเนาะ วันที่เก็บมีหน่อก็ไม่ถ่าย ฝั่งนี้ก็ไม่มี ไปดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ แนนยิง โอ้ย ดูกอนี้มีไหม กอนี้ก็ไม่มี เอ้ย มีแต่แนนไม่เก็บนะคะ เดี๋ยว จะหมุนกล้องมาให้ดู อุ้ยอวบมาก นี่ค่ะ ใครเห็นบ้างเอ่ย เอามุด กล้องมุดเข้าไป นี่ค่ะ อวบมากๆเลย สวยมากด้วย แต่แนนไม่เก็บนะคะ กินไม่ทันค่ะ กินไม่ทัน มาดูกอใหญ่กันต่อว่ามีไหม กอใหญ่ก็รู้สึกว่าจะไม่มี ไม่มีบางทีมันแทรกอยู่ข้างในแนนมองไม่เห็น นี่ค่ะ ขึ้นไปแล้วสองลำ มองไม่เห็น หมุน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  โอ้ย สวยมาก มี นี่ มองเห็นกันไหมคะ ไหนอ่ะ นี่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  นี่ค่ะ นี่เนาะ อีกหน่อนึง แต่แนนไม่เอาเนาะ มันไม่เยอะ กินก็ไม่ทัน แค่มาถ่ายให้ดูเนาะ ไปเดินไปอีกอันหนึ่ง มันจะมีไหม นี่ ทางนี้ไม่มีนะคะ แนนเพิ่งเก็บไปเนาะ3หน่อตรงเนี้ย นี่ค่ะ ป่าหน่อของแนน <laughs> หมุน แนนก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ FC ใหม่ก็ดี FC เก่าก็ดีนะคะ วันนี้มีอยู่2หน่ออวบๆเลย แต่ไม่ได้เก็บนะคะ แนน กินไม่ทัน กินไม่ทันจริงๆ มันเก็บ3วันเก็บที4วันเก็บทีเนาะ ก็เลยกินไม่ทันนะคะ แนนก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่กดติดตามให้แนนเนาะที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ